คนเข้าใจผิดว่าเศรษฐกิจพอเพียงแปลว่าต้องไปทำนาหรือเปล่า อันนี้เข้าใจผิดนะครับ พระองค์ท่านสอนเสมอว่าคุณต้องรู้จักพอสมควรแก่เหตุผลนะครับ แปลว่าอะไรแปลว่าสมมติว่าผมทำงานเป็นผู้บริหารบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนเนี่ยผมมีรายได้ประมาณนี้ ผมใช้รถประมาณนี้ ผมซื้อบ้านประมาณนี้ ผมมีเงินเก็บที่วันหนึ่งผมสามารถเกษียณได้ แล้วก็อยู่จนตัวเองตัวเองเสียชีวิตเนี่ยแปลว่าผมมีพอแล้วที่ดูแลตัวเองจนถึงวาระสุดท้ายของชีวิต ถามว่าผมหรูหราได้ไหมได้บ้างเหมือนกันนะครับถามว่าผมลงทุนเพื่อหากำไรได้ไหมได้เหมือนกันครับแต่ว่าจุดบางๆที่มันแบ่งตรงนี้คือความความโลภที่มันอาจจะเกินพอหลายคนบอกว่าความพอเพียงเพราะว่าทำกำไรไม่ได้หรือเปล่าไม่ใช่ครับทำได้ครับทำธุรกิจปกติทำงานลงทุนหากำไรทำธุรกิจได้เหมือนเหมือนเดิมเลยครับเพียงแต่ว่าเราต้องไม่ไม่โลภไม่ใช้จ่ายเกินตัวนะครับต้องต้องใช้ใช้แต่พอดีเท่าที่เราทำได้ ความพอเพียงแปลว่าเราต้องไม่กู้หนี้ยืมสินเกินกำลังตัวเองนะครับไม่ใช่ว่ามือถือออกใหม่ปุ๊บจะต้องซื้อใหม่ทุกครั้งต้องตัวท็อปทุกครั้งอันนี้แปลว่าเกินเกินพอเพียงใช่
กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่อง Jira Library นะคะ ท่านจะได้ไม่พลาดทุกคลิปใหม่ๆของเรานะคะ